การมาบังเกิดขึ้นของพระเดชคุณหลวงปู่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะจ๊ะ เป็น เรื่องที่ ยากมากทีเดียว ที่จะลงมาเกิดนี่ ต้องชิงช่วงช่วงชิงกับพญามารทีเดียว ก็จะได้มาครอบครองกายมนุษย์หยาบ เพราะสิ่งที่พญามารกลัวมากสุดก็คือกายมนุษย์หยาบ ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษ เพราะว่า จะไป ซ้อนกันได้สนิท กับกายมหาบุรุษภายใน แล้วก็ เคลื่อนกันไปสู่ สมรภูมิภายใน สู้รบปรบมือกับพญามาร อย่างเร็วแรง มากๆทีเดียว ซึ่งก็ไม่ช้าก็จะไปถึงที่สุดของเขานี่คือสิ่งที่เขากลัวมากเป็นอันดับที่หนึ่ง รองลงมาคือกายมนุษย์หยาบของ ผู้รู้ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษบางประการ หรือแม้ไม่ได้ลักษณะมหาบุรุษเลยก็กลัวถ้าเป็น ผู้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม แม้ซ้อมภายในกันยังไม่สนิทสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เร็วแรง เพราะฉะนั้นพญามารเนี่ย กลัว ผู้รู้ที่ มีกายมนุษย์หยาบนี้มาก นั่นการมาเกิดของท่านนี่ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะ ยากมาก ไม่ใช่เป็นแค่วินาที มันแวบเดียว ชิงช่วงช่วงชิง ใครละเอียดกว่ากัน ถ้าใครละเอียดกว่าครับแวบ ลงมาเลย และจริงๆแล้วก็จะต้องเกิดในตระกูลชนชั้นสูง ที่มนุษย์ในยุคนั้นยกย่อง ว่าเป็นเลิศประเสริฐสูงสุด แล้วก็ออกบวช เพื่อที่จะได้มีโอกาสว่าง ในการทำความเพียร แล้วก็มุ่งเข้าไปสู่ภายในซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริง แต่ถ้าเกิดในตระกูลสูงเนี่ย การสร้างบารมีมันก็จะง่ายสะดวกสบาย เพราะว่ามีทั้งทรัพย์อำนาจวาสนาพวกพ้องบริวาร จะสะดวกมากทีเดียว วัดวาอารามก็ไม่ต้องสร้างเลย เพราะว่าความพร้อมของทุกสิ่งนั่นแหละ จะอำนวยความสะดวกไม่ต้องเสียเวลา เพราะฉะนั้นเขาก็ เมื่อกันไม่ให้มาเกิดในมนุษย์ไม่ได้ก็ กันไม่ให้เกิดในตระกูลสูงได้ แล้วกดให้ตกต่ำไป อยู่ในตระกูลที่ต้องลำบาก ลำบากลำบน แล้วทานบารมีท่านมากแต่เอาท่านอดอาหารไปหลายวันตอนบวชใหม่ๆเราคงจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ได้ฉันอาหารมาสามวัน บิณฑบาตได้ข้าวปั้นหนึ่งกับกล้วยน้ำว้าหนึ่งผลนั่นแหละ แต่ว่า เมื่อท่านเอาชนะความตระหนี่ ด้วยชีวิตเพราะอดมาสามวันนี่ ข้าวทั้งปั้นนี่กล้วยหนึ่งผลมีความหมายสำหรับชีวิตมาก เพราะมันอดมาเนี่ย สามวันนะไม่เชื่อไปลองอดดู หืม <laughs> อดแล้วก็ <laughs> เอาข้าวมาปั้นนะ แล้วก็กล้วยหนึ่งผล หืม ลองดู แล้วแบ่งครึ่ง เออ <laughs> แล้วก็ทานข้าวแค่ครึ่งปั้น กล้วยครึ่งผล แล้วรู้สึกไงมาเล่าให้ฟังหน่อย <laughs> จะได้เข้าใจไง นะ จะได้เข้าใจว่าท่านรู้สึกยังไง แต่ว่า <laughs> เขากดให้ตกต่ำขนาดนี้ แต่ก็กันไม่อยู่ เมื่อท่านเอาชนะความ ตระหนี่ทรัพย์ได้ ดวงปัญญาท่าน พิจารณาออกเห็น ว่าสุนัขแม่ลูกอ่อนก็ชีวิตหนึ่งเช่นเดียวกับชีวิตมนุษย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้าวครึ่งปั้นกล้วยครึ่งผลก็มีผล ต่อการดำเนินชีวิตต่อไปได้ แม้อยู่ในภูมินั่นก็ตามนี่นะจ๊ะ และแล้วก็การสมบัติไม่อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไปตามผังที่สมบูรณ์นั่นนะ แล้วเวลามาเกิดมาเป็นทีมนะ ทีมหมู่คณะใหญ่ทีเดียว และทีมนั้นจะต้องเกิดในตระกูลอุดมสมบูรณ์ <laughs> ทั้งนั้นแหละ พระสร้างบารมีรวมกันมา ก็จะลดหลั่งไปตามกำลังแห่งบารมี แต่ไม่ลำเค็ญนะ จะต้องรวมกันเป็นกลุ่ม จะได้ ไม่เสียเวลาในการไปตามหากัน ไปถึงเวลาก็ออกบวชปุ๊บแล้วก็ มาใครมีภารกิจหน้าที่อะไรสี่อย่างก็ทำไป หน่วยรบภารกิจพิเศษสุดๆมุ่งเข้าสู่สมรภูมิภายใน รบกับข้าศึกที่แท้จริงก็มุ่งเข้าไปสู่ภายใน หน่วยที่ ขยายออกไปภายนอก เพื่อให้มนุษย์ทุกคนทั่วโลก ได้ รู้ว่าในตัว มีธรรมกายเป็นสิ่งที่แสวงหา แล้วก็เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ก็ จะได้รับคำแนะนำนี้และก็ปฏิบัติให้ให้เข้าถึงให้ได้ เมื่อการเข้าถึงหมดพร้อมๆกันทั่วทั้งโลก ลองนึกดูแล้วกันว่าสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นมันก็หมดไป พอหมดไปก็จะร่วม สมานฉันท์ เออสู้รบปรบมือพญามารตามความละเอียดของตัว นี่นะจ๊ะ โลกทั้งโลกก็ เหมือนอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกัน เป็นบ้านหลังใหญ่หลังเดียว ครอบครัวเดียวแล้วก็ ทำความเพียรกัน นี่นะจ๊ะถ้าถ้าเข้าถึงอย่างนี้ แล้วก็ถ้าการไม่อยู่จริงๆจะมีสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้นนะ แต่ว่ามนุษย์ไม่ต้องทำมาหากิน แล้วก็ทำความเพียรอย่างเดียวมุ่งเข้าไปสู่ภายในอย่างเดียว แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นเลย แล้วเวลามาเกิดมันจะต้องมีสมบัติทั้งสาม ตามกำลังบุญมีรูปสมบัติงดงาม เป็นหนุ่มสาวสวรรค์อย่างนี้นะ <laughs> ความชราไม่ปรากฏนะ แข็งแรงสดชื่นและใช้ความแข็งแรงความสดชื่นมาทำความเพียรด้วย ทำความเพียรต้องมีรูปสมบัติมีทรัพย์สมบัติมีคุณสมบัติ มีความพร้อม แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เห็นไหม เมื่อกดหัวหน้าทีมลงได้ โอ้ ไอ้ที่ตามตามมาไม่ต้องพูดถึงนะ ที่ถ้าหากขยาย ผู้ที่ทำหน้าที่เผยแผ่ขยายได้ก็จะเกิดสิ่งดีๆนี้ ส่วนอีกทีมหนึ่งก็ เป็นฝ่ายกองเสบียงเดี๋ยวถ้าหากมีสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้นก็แปลว่า ฝ่ายนี้หมดไป ไม่ต้องไปแสวงหาเสบียงอะไร แต่ว่าถ้ายังไม่ชนะเขาก็ต้องแสวงหา ตามทันไหมจ๊ะเนี่ย อืม ฝ่ายก่อสร้างก็เหมือนกัน ถ้าเกิดใน ตระกูลสูงกันแล้วในการก่อสร้างก็ง่าย ง่ายมากและดินฟ้าอากาศมันจะดีนะ สมบูรณ์ อากาศจะพอดีพอดี ทำให้โลกมนุษย์และสวรรค์ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ อากาศมันจะสบายสบายสบายนี่ช่วยไม่ร้อนไม่หนาวไม่อ้าว จะช่วยการปฏิบัติธรรมง่าย เนี่ยผังเดิมๆจะเป็นไงนะแต่ลวนหมดเลย นี่ หลวงปู่ก็ต้องไปอยู่ตรงนั้น คุณยายก็ต้องไปอยู่ตรงนู้น ผู้ที่ตามมาก็กระจายกระจายกันไปหมด แล้วมาอยู่ในช่วงอายุมนุษย์ไขเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าปีทั่วโลก กว่าจะตามมาเจอกันก็อ๋อ <laughs> หน้าหล่นหมดแล้ว <laughs> มันหล่นหมดแล้ว <laughs> กูจะเจอ เสียงก็เปลี่ยนไปอย่างนี้นะ <laughs> อย่างนี้เลยจ้ะ เราก็จะมาเจอกันมันจะกระจายกระจาย ออกไปหมดเลย แล้วก็ ช่วงนี้ ที่มาเกิดยุคนี้ กับยุคที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะมาเกิดกันนานมากหนึ่งพุทธันดรเดียว คือระหว่างพุทธเจ้าของพระองค์ที่ผ่านมากับพระองค์ปัจจุบัน จึงมาเกิดครั้งหนึ่ง นี่ไง พระเกิดยาก ที่จริงเราก็อยู่ในขบวนนะ นี่ ในขบวนนี่เนี่ยที่จะลงมาเนี่ยแต่พญามารเขาจะ ยืดอายุให้เกิดไปก่อนมั่ง โปรดก็จะ <laughs> หล่นมากใครเพื่อน <laughs> จะหงำเหงือกเลยนะ <laughs> จะมาถึงดีก็หมดเรี่ยวแรง <laughs> ไม่ไหว หรือดึงเอาไว้ ให้เกิดทีหลังก็ ยังละอ่อนอยู่เลย ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ยังนอนเนะอยู่มันไม่พอดีนะ ที่เหมาะสมในการทำนี่ ลังไว้มันยืดไว้มันเลย โอ้เรื่องมันเยอะอย่าฟังเลย
อ่า
<laughs> ก็ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของเรานะ ที่จริงอยากให้ไป จะสอนให้เห็นนะ เอาเอาเห็นเองดีกว่ามั้ง มันดีนะ
มันไม่ทัน
<laughs> มันไม่ทันเลย
ไม่ไม่ทัน
เอาไงดีอ่ะ
รอหลวงปู่
เรา <laughs> คือกำลังจะบอกว่าเห็นไหมการมาเกิดขึ้นท่านเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่กระจายกระจายไปอยู่ที่ไหนหล่นๆเนี่ยนะ ผู้นำรถไปตามกลับมา ผู้นำบุญไปตามกลับมา ญาติคนนี้ไปตามกลับมา แล้ววันนี้เราเตรียมพื้นที่ นี่นะ เอากลับมาให้หมด แล้วก็ ขนขึ้นไป เอาขนกลับไปใหม่นี่ ต้องกระชากเขาจากความจนมาสู่ความรวย แล้วกระชากฉุดต่อไปนะ นี่ลากกายละเอียดกายที่ไปรวยต่อในเทวโลก
สา
นี่ภารกิจของเรานะ นี่ต้องรวยทวิภพนี่ไง นี่ อย่างนี้จ้า หน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะมาเจอ ถ้าไม่ได้มาเจอท่านเนี่ยนะอืม ก็น่าเสียดายอยู่แล้ว แต่เจอวิชาของท่านอย่างดี แล้วท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็จะสอนอย่างนี้เหมือนกัน ก็แปลว่าเจอวิชาคือเหมือนกับเจอตัวท่านนั่นแหละ ก็ยังพอจะรู้เรื่องราว ความเป็นจริงชีวิตของเราที่จะทำให้เราว่าเอ๊ะเราจะทำไงดีกันสำหรับชีวิตของเรานะในชาตินี้ได้ถูกต้อง ก็จะไปเชื่อเอากลับเอาเข้าไปใหม่ ไปดุสิตบุรีใหม่ไปสะสางท่าทำใหม่เวลาเรามาเกิดมันก็รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย อืม ไอตอนก่อนจะมาเกิดกับว่า เสียงเดียวกันเป็นเอกฉันท์ มาเกิดสร้างบารมี ลุยอย่างเดียว หน่อยพอลงมาลืม นี่นะ <laughs> มันอย่างนี้นะ เพราะนั้นต้องเอากลับมาก่อน เอากลับมาก่อนแล้วก็เอามาเชื่อมต่อให้เขาถึงธรรมกายในตัวแหละถึงจะคุยกันรู้เรื่อง แต่พวกเรานี่มีบุญอยู่ในระดับแนวหน้าเนี่ย แม้ว่าเรายังเข้าไปถึงณจุดนั้น แต่เราพอเข้าใจนะ พอจะเข้าใจในระดับหนึ่งที่ หวังให้ว่าตามกัน อย่างนี้ไปก่อน กับเราบุญในตัวสอนตัวเองได้อยู่ สอนอยู่ได้ แต่ว่ามันจะบดบังไม่ได้วันใดที่เราเข้าถึงธรรมกายนะจ๊ะ ตอนนั้นแหละ เราจะยิ่งเข้าใจพระเดชพระคุณหลวงปู่มากขึ้น ทีนี้การที่จะฟังเรื่องราวพระเดชพระคุณหลวงปู่นี่มันจะต้องมี ธรรมกายเนี่ยเป็นพื้นฐานในการรองรับความรู้ตรงนี้ เพราะงั้นยิ่งพูดแล้วก็มันจะไอ้ข้อคำถามจะเกิดขึ้นเยอะ แต่พอเราหยุดแรกเราได้เนี่ยอ๋อ เราเข้าใจขั้นในระดับหนึ่งหยุดที่สองได้เพิ่มขึ้นไปอีก หยุดในหยุดจนกระทั่งเข้าถึงธรรมกายก็จะเข้าใจท่าน มากขึ้น มากในระดับอืม เอาเราต่อจากนี้ไปเราสามารถที่จะ เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองที่เราจะสร้างบารมีแบบไม่ต้องมีใครมาชวนละกันเนี่ย เราว่างเราเองเพราะเราเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นจริงของชีวิตแล้วเกี่ยวกับเรื่องตัวของเราเองแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตามเขากลับมาให้หมดนะ ไปเจอเจอใครถ้าคุยกัน แล้ว รู้เรื่องนะ เอากลับมาก่อน ที่ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องเอาไว้ก่อน อืม แต่ว่าสักวันหนึ่งก็คงจะรู้เรื่องนะ แล้วก็เอาที่พวกที่รู้เรื่องนี่มาก่อนเพราะนั้นสถานที่เนี่ยเราจะเตรียมเอาไว้ วันนั้นเนี่ยพระเดชคุณหลวงปู่ท่านดูอยู่ต้องให้เต็มสภาธรรมกายสากล นี่นะ ตั้งให้เต็มเลยจะได้ประเมินกำลังกันได้ว่าจะสู้รบปรบมือกับพญามารไปได้แค่ไหนนะ นี่นี่นี่นะเพราะฉะนั้นต้อง ต้องไปตามกันมาให้เยอะๆรถบัสรถทัวร์อะไรเนี่ยรถตู้ใช่ไหมจ๊ะอย่างนั้นมากันเยอะๆมากันมากๆทีนี้พื้นที่จอดรถของเราก็มีจำกัดนะถ้ามารถบัสรถตู้นี่นะอ้าว จุคนได้เยอะแล้วก็ จะได้เพียงพอกับการรองรับ ถ้าผู้นำรถเก๋งนี่มานี่โอ้โห นี่ ที่ไม่พอเนี่ย ต้องลื้อเอาเอาตึกบาลาบัญชองหลายลื้อออกหมด ทั้งมีเป็นหมื่นไร่ ที่จริงเนี่ยหลวงพ่อเตรียมไว้เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย แต่ก็เดินหนีกันนะ ตอนนั้นราคาที่มันยังไม่แพงตอนสร้างวัดใหม่ๆมันสามพันต่อไร่ ต่อมาตอนที่หลวงพ่อมีดำริ จะเอาสักหมื่นไร่ รอบๆเนี่ย หมื่นสองหมื่นไร่ ที่มันตกไร่ละหมื่นเศษ ถึงสองหมื่นไม่เกินนี้ แต่ตอนดำรินั้นประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นเศษเศษนิดนิด แต่พอ พอหารือกันนั้นในหมู่คณะเดินหนีไปหมดเลย แต่ตอนนี้บอกว่า หลวงพ่อครับไอ้ตรงนั้นก็น่าจะซื้อไอ้ตรงนี้ก็น่าจะซื้อไปที่จอดรถ นี่มันเป็นได้อย่างเงี้ย โอ้ เลยไม่ทราบจะทำไงไม่งั้นนี่นะเราก็จะมีที่รองรับผู้มีบุญได้เยอะเลย เป็นทุกสิ่งไปหมดเลย ณตอนนั้นที่ที่ที่คิดเอาไว้เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ แต่ตอนนั้นทำไมก็เดินหนีกันไม่ทราบนะ ไม่งั้นเราก็สบาย ก็จะได้เป็นไปตามผังตามโปรเจกต์ ไอ้ตอนที่ผืนนี้มาใหม่ๆเนี่ยโอ้ ก็เดินหนีกันเหมือนกันนะ แล้วเป็นไงตอนนี้เต็มไปหมดเลย เราถามว่าแต่ละแห่งที่เราสร้างเราเอาไว้โชว์หรือไว้ใช้
ใช่
เห็นไหมจ๊ะ แล้วใช้พอไหม
ไม่พอ
มันไม่พอก็ดูสิ นี่ไง ยังไม่พอเลย เพราะความจริงสมัยพุทธันดรที่ผ่านมาที่เรามาเกิดสร้างบารมี มาชุมนุมทิ้งหกล้านคนนะ
โอ้
แล้วหายไปไหนอ่ะ เนี่ย ตอนนั้นนะ ก็กระจายกระจายกันไปถ้าไม่เจอกันนี่ก็จะถูกพญามารก็บังคับตรึงไปติดโน่นติดนี่แรงหนัก เพราะก็จะรู้ได้ต้องเจอหมู่คณะเนี่ย เจอผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรแล้วก็มาเจอวิชาธรรมกายได้สร้างบทร่วมกัน มันก็จะแก้ไขที่เขาบดบังบังคับไว้ได้ แต่เพราะไม่เจอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยที่มานิดเดียวนะ ที่ลงมาเนี่ยเยอะนะ ดังนั้นนี่นะการหล่อรูปเหมือนนี่ ท่านนั่งอยู่เป็นหลักเป็นประธานกำลังดูอยู่ ว่าไอ้ตกหล่นไปที่ไหนในญาณทัศนะของท่านนั้นจะเห็นหมดนะ ต้องไปตามกลับมานะจ๊ะ ไปตามกลับมาให้เต็มเลย ให้เต็มสภานี่อย่าให้ตรงไหนมันว่าง ให้เต็มหมดเลยในวันหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ อันนี้เป็นภารกิจในอีกสิบสองวันข้างหน้า วันเกิดของฝาแฝดทองคำนะ นี่อันนี้ มากัน เดี๋ยวจากนี้ไปนี่ จะมีนอกจากบุญพิเศษนี้แล้ว ซึ่งหัวหน้าชั้นจะอธิบายให้ฟังภายหลังใช่ไหมจ๊ะ ก็จะมีพระมหาด็อกเตอร์สมชายธนวุฒโธ จะมาแจ้งข้อมูลการร่วมบุญหล่อรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี นี่นะ เดี๋ยวก็จะให้เวลาสำหรับท่าน แล้วก็ บัดนี้เนี่ย หลวงพ่อทำบุญพิเศษนะเอาบุญมาฝากทุกๆคนจ้า
สา
คือ ผู้ที่มารับพระของขวัญนั่นแหละ ที่ถวายเป็นการส่วนตัวก็เอามาทำบุญหมดอะ
สา
ไม่ไม่ได้เอาไปไม่ได้ไปทำอะไร เอาไปทำกับ พระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโว
สา
เพราะเหนื่อยมาด้วยกันนะ ตั้งแต่สร้างวัดแต่เดิมก็มีอยู่ สองคนนั่นน่ะ ไปหายาย หลวงพ่อไปก่อน แล้วก็ท่าน เอาไปทีหลังเนี่ย ไม่กล้าเอาไปพร้อมกัน เดี๋ยวยายท่านจะลุยซะก่อน <laughs> ตั้งที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ ก็เหนื่อยลำบากลำบนแต่ไม่เคยได้ยินท่าน บ่นเลยนะ เห็นแต่เดินหนีอย่างเดียว <laughs> แต่ก็ไม่บ่นอะไร <laughs> ท่านก็ไม่เคยขัดคอแต่เดินหนีอ่ะ <laughs> ทีนี้ทีนี้หลวงพ่อจะไปทำตามลำพังได้ไงงานมันต้อง อ่ะ เมื่อเห็นปฏิกิริยาของทีมงานก็ยังไม่พร้อมก็เอาไปเป็นไร พร้อมตอนไหนก็เอา พร้อมตอนแก่น่ะ <laughs> ก็ ก็แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งคือชุดของพระเถระผู้บุกเบิก
สา
โอ้เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยละนี่นี่ก็ถวายท่านนะ อ่า แล้วก็ หกสิบปี
สา
นี่นะ โอ้แล้วก็อุปถาแก้ว
สา
ก็คอยดูแลสังขารของหลวงพ่อ โอ้ ตีหนึ่งตีสองยังอยู่เลยนะกลับทีหลัง โอ้เหนื่อยมากนะทั้งวันทั้งคืนเลยนะเหนื่อย ทั้งงานหยาบงานละเอียดนอกจากดูแลสังขารและงานอื่นภาระติดต่อ ก็ วันนี้โอ้ทำบุญเยอะแยะแบ่งบุญให้จ้า
สา
ก็ <laughs> กราบเรียน